วันนี้เรามาเดินแบบด้วยของหมีแบงคอกใช่ไหมคะเออเป็นไงบ้างคะ
ครับผมใช่ครับ ก็ ดีครับรักพี่หมูเหมือนเดิมแล้วก็ชุดก็สวยเหมือนเดิมคือ
เออ
คือแบรนด์หมูเป็นแบรนด์ที่แบบผมชอบนะส่วนตัวชอบมากแล้วก็แบบคือเนื้อผ้ามันดีแล้วก็แบบทรงสวยอะไรเงี้ยครับใช่ใส่แล้วแบบ smart ถ้าใครได้เห็นใน
เออ
story ผมน่าจะเห็นว่าเสื้อเขาสวยมาก
อ่าฮะก็เรียกว่าแบบว่าชอบเลยลุคที่เราได้เดินถ่ายแบบเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นรูปแล้ว
ครับ ใช่ชอบมากครับขอบคุณแบรนด์หมูที่ที่เชิญมาเดินนะครับผม
มาทุกปีไหมบอกเชิญอีก
ได้ครับได้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะมาเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำตัวให้มันสบายที่สุดครับปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็เตรียมพร้อมนอนให้พอแล้วก็เตรียมใจมาเดินชิลๆใช่ครับ
นะคะแต่จริงๆเมื่อกี้ก็ก็คือสัมพิมพ์ไปแล้วบอกว่าตอนที่ไปหลังเวทีนี่ก็คือมีแอบถ่ายสตอรี่ story ติ๊กตง TikTok กันด้วย
มันก็ต้องมีครับมันก็ต้องมีคือคือจริงๆเราทักกันตั้งแต่เช้าแล้วล่ะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็แบบว่าเออเนี่ยพี่จั๊มมี challenge ใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ลงขอถ่ายเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยผมก็แบบโหยินดีมากเพราะว่า
ก็ได้มาเดินที่แบรนด์เดียวกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ ก็ถ่าย TikTok กันไปหอมปากหอมคอใช่ครับ
อ่าโอเคอ่ะ ล่าสุดเพิ่งไปรับรางวัลนักแสดงสมทบสุพรรณหงส์ไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ ก็ไม่นึกว่า วันหนึ่ง แบบเราจะได้มารับรางวัลที่ใหญ่ขนาดนี้ครับผมแล้วก็ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกคนด้วยที่ที่ เห็นความสามารถแล้วก็ชอบหนังเรื่องเพื่อนไม่สนิทอะไรเงี้ยครับแล้วก็มอบรางวัลให้กับผมครับผม
อ่า ตื่นเต้นแค่ไหนคือแบบรางวัลใหญ่แบบโอ้โหสุพรรณหงส์อ่ะ
ตื่นเต้นแค่ไหนเหรอคือตอนที่เขาประกาศรางวัลอ่ะผมอ่ะ จิตหลุดไปแล้วนะคือแบบพอพอเขาแบบขึ้นชื่อว่ามีใครชิงบ้างอ่ะผมตื่นเต้นมากเลยพอพอแบบพิสิฐพลเอกพงศ์พิสิทธิ์ปุ๊บอะใจผมหลุดแล้วแล้วขึ้นไปแบบ คือขึ้นไปครั้งแรก คือแบบถอนหายใจก่อนเลยแบบ <sighs> โอเคแล้วก็ค่อยพูดว่าแบบ
แอบหวังไหมแอบหวังไหมตอนที่เห็นชื่อเราเข้าชิงแล้วอะไรเงี้ย
อุ้ยตอนแรกก็ดีใจครับดีใจลึกๆก็อยากได้แหละลึกๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันได้มันก็ น่าจะเป็น สิ่งที่ดีเป็นเกียรติประวัติของชีวิตเราด้วยอะไรเงี้ยฮะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังแต่พอมันได้จริงๆขึ้นมาผมก็รู้สึกเออมัน ตอนขึ้นไปรับยังยังชาอยู่ผมยังเกร็งอยู่แต่พอลงมาผมก็เออรู้สึกแบบ ดีใจมากแล้วต้องแบบ ขอบคุณรู้สึกขอบคุณทีมงานทุกๆคนขอบคุณแบบนักแสดงแล้วก็ขอบคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณบริษัท จี ที เอช ด้วยที่ ให้นักแสดงตัวน้อยๆคนนี้ได้มี
เนาะ
บทบาทในหนังของเขาด้วยครับผม
หลังจากนี้ไปก็จะมีแบบว่าตำแหน่งต่อท้ายแล้วนะคะเป็นแบบว่านักแสดงรางวัลสุพรรณหงส์นะคะเออ
โหย ไม่ขนาดนั้นครับเรียกเรียกจำแล้วกันครับคือเรียกอะไรก็ได้ถ้าผมหันนะก็โอเคหมดเลยครับครับ
อย่างเมื่อวานน้องใบปอบอกว่าแบบแอบน้ำตารื้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็คุณแม่ร้องไห้ด้วยทางทางฝั่งของเราเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งของเราอะครับลงมาผมก็รีบโทรหาแม่เลย <laughs> แบบว่าแม่แบบมา we did it <laughs> เฮ้ยเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกดูอยู่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะแม่ก็บอกว่าเออกรีดลั่นบ้านเลยจังหวะที่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็น เรียกว่าแก๊กเล็กๆน้อยๆของบ้านผมใช่ใช่
ก็เรียกว่าน่าปลื้มเนาะภูมิใจเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลังจากนี้คือกดดันไหม หนังเรื่องต่อไปของเราเนี่ย
โอ้ไม่กดดัน
ได้ข่าวว่าเตรียมเตรียมด้วยละมีด้วยใช่ไหม
คือผมว่ายังไงผมก็ยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่อยู่เนาะอาจจะได้รางวัลไวหน่อยแต่รางวัลครั้งนี้ผมบอกได้เต็มๆเลยว่ามันไม่ได้มาจากความสามารถผมฝ่ายเดียวคือมันมาจากทุกๆฝ่ายจริงๆแล้วก็คือก็ยังยัง ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมยังตั้งใจทำงานทุกๆงานจริงๆแล้วก็ หวังว่าทุกๆคนจะชอบครับผมมีคำติชมอะไรก็ผมเปิดรับตลอดครับ
ก็เรียกว่าไม่กดดันแต่ว่าก็เอาไปแบบเหมือนอะไรนะเป็น
เป็นพลังเป็นพลังใช่ครับเป็น
แรงเออเป็นพลังอะไรอย่างนี้
เป็นเหมือน benchmark แล้วกันว่าเฮ้ยเนี่ยเรื่องแรกเราเราความตั้งใจเราทุ่มเทไปขนาดเนี้ยมันได้ feedback มาเท่านี้เลยวะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถ ลด ความทุ่มเทกับเรื่องต่อๆไปได้ครับมีแต่จะเพิ่มขึ้นเท่านั้น
อ่าก็เดี๋ยวเราก็รอติดตามในบทบาทนี้ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะเรื่องถัดไปเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
เรื่องถัดไปเหรอครับเรื่องถัดไปมาในบทบาทของเฮ้ยเรายัง spoil ไม่ได้ใช่ป่ะคือเอาง่ายๆว่าเป็น เป็นหนัง romantic comedy แล้วกันครับที่แฟนๆคนไทยคอหนังไทยน่าจะชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ได้ร่วมงานกับน้องอาอาย
อ่า
นะครับแล้วก็ ร่วมงานกับพี่ไมค์
เรื่องที่สองที่กับอาอายใช่ไหม
พี่ตั๊กบริบูรณ์ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ ก็ฝากทุกคนด้วยครับผมคิดว่าน่าจะชอบกันครับ
น่าจะแบบเริ่มเปิดเผยได้ภายในแบบเร็วๆนี้ไหมปีนี้ไหมหรือยังไง
เร็วๆนี้เลยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เดือนนี้เลย
อันนี้ไม่แน่ใจ
ปลายปี
ปลายปีแต่ว่าได้รับชมกันปลายปีนี้แน่นอนครับ
แน่นอนที่สุดโอเครอดูเอาแล้วเพลงล่ะคะเพลงยังไงบ้างเซที่ทุกคนรอคอย
เรื่อง เรื่องเพลงเหรอครับก็ ยังยังรักการร้องเพลงเหมือนเดิมครับถึงถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำในบทบาทของวงแต่ว่ายังยัง ยังชอบร้องเพลงเหมือนเดิมก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่า มีซิงเกิลใหม่ให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนครับใช่
อ่าฮะ เรียกว่าใครรอฟังอยู่ก็คือได้ฟังแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
หลังจากที่ไปเป็นพระเอก เอ็ม วี แล้วก็ รียมทำเพลงแล้ว
ใช่ใช่ครับเตรียมซุ่มซุ่มทำไปแล้วครับใช่
ค่ะโอเคอ่ะเพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดวันนี้วันที่หกไม่ได้พึ่งนะผ่านมาเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้เจอไงไม่ได้เจอแต่ก็ถือว่า
ออกไม่ได้เจอใช่ไหม
ได้ ของขวัญรางวัลของขวัญแล้วไงเออเป็นยังไงบ้างคะเห็นภาพในแฟนๆแบบโอ้โหมีแท็กขึ้น
ครับครับ
birthday birthday กันอยู่
ครับก็ก็ดีใจมากๆครับก็ เติบโต แล้วก็ได้เห็นทุกๆคนยังอยู่กับผมแล้วก็ครอบครัวยิ่งใหญ่มากขึ้นมีคน support มากขึ้นก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็ ขอบคุณจริงๆที่ที่ไม่รู้ว่ามาเอ็นดูอะไรผมนะแต่ว่าขอบคุณจริงๆแล้วก็
เพราะเราเป็นคนเก่งไงเราเป็นคนเก่งด้วย
ก็ฝากติดตามให้กำลังใจผมต่อไปด้วยใช่ครับ
นะคะเป็นไงของขวัญมีของขวัญนอกจากรางวัลแล้วมีของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างไหม
โอ้โหก็
ที่ผ่านมา
ก็ถ้าถ้าในส่วนตัวผมนะผมก็ไปกินของอร่อยๆเลยผมไปกินโอมากาเสะเลยไปซื้อ ซื้อของขวัญให้ตัวเองเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ของขวัญเยอะแยะเลยจากแฟนคลับครับผมก็ unpack เรียบร้อยแล้วใช่ครับ
มันเข้าไปอ่านแท็กไหมคะเห็นเขามีแท็ก birthday คุณกันแบบโอ้โห
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่านครับเขาก็น่ารักมากทุกคนแบบว่ามีมุมมองต่างๆมีรูปภาพต่างๆให้แบบเออบางทีเราก็นึกไม่ออกเนาะว่าแบบว่าจะมีคนเห็นรูปนี้
ว่ามาจากไหน
<laughs> ด้วย <laughs> แต่ว่าก็น่ารักครับน่ารักมากครับ
ก็เรียกว่าเป็นปีอีกปีนึงที่ happy เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ happy มากครับ
อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากเลยค่ะว่าแบบมีผลงานอะไรให้ทุกคนติดตาม
ครับครับ
จำเนาะแล้วก็เห็นล่าสุดก็มีคลิปจากออย ด้วย
อะไรนะครับมีอะไรนะครับ
มีคลิป ออกไปปะ
คลิปจาก M Choice อ๋อเป็นคลิปแบบพวก recap ต่างๆใช่ไหมครับใช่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 ก็
อ่า
ครับ
ฝาก
ครับผมฝากด้วยนะครับ จั๊มพ์ พิสิฐพลนะครับคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคืออาจจะมีงานให้ทุกคนได้ติดตามมากขึ้นนะครับก็ฝากทุกคน ติดตามเชื่อว่าน่าจะได้รับชมภายในเร็วๆนี้ครับผมแล้วก็ฝากช่อง M Choice ที เอช ด้วยครับ อัปเดตข่าวสารตรงนั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอโทษที่ให้รอนะครับผมขอโทษที่ให้รอนะครับ เล็กเตงอุ๊ย คิดอะไรหรือเปล่าคิดคิดอะไรกับเราหรือเปล่า
พอเรียกเตงว่าขัดเลย
เรียกเตงเลยเหรอ <laughs> เขินนะเนี่ย ครับ ครับ คิดไม่ออกบอกสองนิ้วครับ
ถอยไล่ถอยถอยถอยหลังให้นิดนึงลูก
ขอบคุณครับ สลักใช่ไหมครับ
โอเคค่ะเอาเข้าด้วยกันนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสองนะ ขอบคุณครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ